สวัสดีครับทุกคนวันนี้พี่อัน จะมารีวิวกับตัวนี้นะครับกับรังนกตราจัสมินนะจ๊ะตัวนี้นะครับเป็นสูตรน้ำตาลกรวดนะจ๊ะก็ในส่วนของที่เป็นรังนกนะครับเราได้รังนกแห้งมา หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในส่วนของน้ำตาลกรวดนะครับเราได้มา สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะจ๊ะมาเดี๋ยวชิมกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างอ่าตัวนี้นะครับมีตาเครื่องหมายฮาลาลนะครับดังนั้นพี่น้องผู้ชิมทานได้นะจ๊ะ รังนกเนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ จ้ะไม่ถึง สองเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เป็นไรมาชิมกันครับว่าเป็นยังไงบ้างโอเคนี่นี่นี่สวยอยู่นะจ๊ะสวยอยู่ มาคราวนี้ชิมรสชาติจ้ะ อืม ก็ ตัวนี้นะครับ วุ้งตรงนะไม่ได้โจมตีตัวนี้ราคาอยู่ห้าสิบกว่าบาท ก็ รสชาติประมาณนี้แหละ เราบ้านเมียนะครับ ก็ ราคาประมาณนี้แหละ ก็เกรดของรังนกมันก็ จะตามนะครับ ตามราคานะครับ แต่ว่าเนื้อรังนกเนี่ย ค่อนข้างที่จะ ในเรื่องของเกรดนะสัมผัสเนี่ยไม่ได้ต่างกันแต่ว่าในเรื่องของชิ้นน่ะเหมือนกับเขาจะมีชิ้นใหญ่กว่าเจ้าอื่นๆทั่วไปนิดนึงนะครับคือบ้านพี่เนี่ยขายราคาประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทรังนกเนี่ยแต่ชิ้นมันจะเล็กกว่านั้นแต่ว่าตัวเนี้ยในชิ้นที่เป็นเนื้อของรังนกตัวเนี้ยมันจะมี ที่เรียกว่าอะไรครับใหญ่กว่านิดนึงนะครับดังนั้นเนี่ยก็ถ้าเกิด เทียบตามนะครับที่พี่อันกินอ่ะแถวบ้านพี่เนี่ยไอ้ตัวเนี้ยมันจะมีความใหญ่กว่านะครับนิดนึงครับในเรื่องของเนื้อรังนกนะครับแล้วก็ในเรื่องความหวานก็หวานกลางๆนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับนุ่มๆนะครับแล้วก็ชิ้นใหญ่กว่าแถวบ้านพี่นิดนึงนะครับคือต้องเข้าใจนะครับเวลาที่เรา คัดเกรดอะนะครับ <laughs> ยิ่งรังนกยิ่งถูกนะครับชิ้นมันก็จะจะเล็กลงมาด้วยนะครับตามเกรดของรังนกนะครับแต่ชิ้นใหญ่ชิ้นมันก็จะแพงนะครับโอเคก็ถือว่าทำใช้ได้ครับเรื่องความหวานก็หวานกลางๆครับก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่เพราะว่าถ้าเกิดเทียบแถวบ้านพี่เนี่ยมันจะมีชิ้นไงที่มันเป็นเนื้อรังนกเนี่ยใหญ่กว่านิดนึงโอเคครับเป็นการรีวิวคลิปนี้เป็นแค่นี้ครับชอบฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยและใครอยากสนับสนุนช่องพี่นะครับก็จะมีลิงก์ aff ของ Shopee ขึ้นอยู่ก็สามารถไปกดลิงก์ได้นะจ๊ะและกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้ะ